มันพอดีเลยตัดขาออก
จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ยกูไม่ได้นั่งนะ
บรรยากาศหลังห้านค่ะพี่น้อง คำนี้ที่หนองคายท่าบ่อ นี่ เจอน้องยูโร เตรียมของ
บอกเลยพอมือกูประสาท ที่แต่เขาด่าหลาย
เจ๊จอนเปิดร่างให้ข่อยใส่ชุดแน่ ใส่เต็มนี่ก็เลย
นั่งในโฮมอยู่ก็สิกลางเต็นท์ กลางส้นตู่พนอน
ไม่พอย ไม่ฟังข่าวดีหรือข่าวอะไร ข่าวดีคือจะได้เก้าอี้ไหม ข่าวอะไรคือเก้าอี้แตก
แตกแตกเพราะว่า
ไอ้ดาวไอ้ดาววันนาง
เสียใจค่ะไม่ได้ของคนค่ะ
ว้าย
ไปยังคำเดี๋ยวกูจะเดินแค่คำหนึ่ง
ข้าวดีคือเจ้าได้ซื้อไหมสิ
ข่าวดีก็เลยเก้าอี้ไหม ข่าวไรคือเก้าอี้แตก
เออ
หลาสุดฟังข้าวดีหลายมันก็มา
อีกข้าว อีกข้าวนึงคือข่าวไร ตอนนี้คนเห็ดบ่มีเงิน
น้องนี่นางเอกปนปั่นมาแล้วพี่น้อง
นั่นนั่น ออกโตแล้ว
โอ้ยโอ้ย เปียง ก็เลยเป็นผู้ออกตัวเร็วแต่
เขากับเขากับคือขี่นั่นละพอ
นั่งเต้น
ตดไม่ได้ดอกเขาคือขี่ละ
นั่งนี่แหละเต้นมากลาง
แห้งดีตัวเขาสิเบารถ
ไอ้จ้า
ตุลา
ไม่เบาที่ได้เบาคักเลย
เออเบาคักเลย
นี่ก็กินทุกมือขาดยาไปเลยดิ กระเป๋ายาพายไปสิตลอด
มึงเยอะแล้วยืนยืนราคาเต็นท์เองโอ้บริการของมันนี่
<laughs>
เราทำเต็นท์เองโอ้โห
อย่าฝาดหัวฝาดงานใส่กันนี่ล่ะเออ เออเครื่องหัวเอางานฝากกันสิดิ มาเมื่อย
เอาอย่างที่น้องสาว กลับมากับจ้อยเบิร์ด
จินเมื่อย
เดินทาง
ข้าวหอมข้าวหอมอยู่ไหน
เขาหอมนั่งอยู่นั่น
ไม่รอเรืออ่านว่าเบล
อ่านมันลินมันบ่ไหล ยืนหนักอยู่นี่
โอ้เปียกก็รอดแต่ว่า
ยกซ้ายเขาเนี่ย
ที่จะอยากย่องอยากยังเขาเลยถออืม
อย่ามาหยุ่งนะ
อย่ามาแต่งบ่
มาเต็งนะ
บ่เบิ่งมือคนสิเดี๋ยวมานั่งแท้ๆเลยของคุณแล้วก็แตกอีกเขาจะเบิ่งร้อยเจ็ดสิบกล้าแค่ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบมานั่งเด้อที่นั่ง บ่คือหมูตัวเจ้าของมันหนาเขาเก่าเขา
โยมมา
คือเอ้าเถอะวะ
สามร้อย
กินขนมน้อลงทอง
ยูโรเอาออกจากประตูเพิ่น
ครับ
โอ้ย มวย
โอ้ย เห็นว่ามันหักแล้วเจ้ากระเฮ็ดป่ามันลายเบิ่งดู
แล้วเอาไหนดาวันไปนั่งแจ้งหนาเลย ดาวันเอาไปนั่งแจ้งหนาไป
เจ้าแดงเลือดแนวหน้า พบปากประชาชน
บอลแล้ว
แต่งหน้า ลงไปลงไป
เออ น้ำเจ้าของเราได้แต่น้ำการเจ้าของ
ข้าวอาบน้ำ โอ้ย
อุ้ย
อ้าว
เหลือไปให้มันเป็นกล้าเป็นเพื่อน
บอกว่าอุ้ยมึงได้ใจช่วยกูนะ นั่นบอกว่ากับเฮ็ด
สามสิบบาท
กะสิบ่มันหักแล้วสามสิบบาทนึงแหม่เออ
โอ้หนูนั่งมันก็ห่างเนาะ
โอ้ยกับเบิ้งกูไหนตัวดู ไอ้นายน้ำมุงก็ได้ เขาได้มาเขาก็ไม่ยกซอยเขาเอาเนาะ
เอากินข้าววะ
เออ ฝากไว้ ฮะ เออเออเออฝากไว้ดิ
โอ้ยยังอยู่
ได้ผมมาก่อน มาแม่
เดี๋ยวเจอกันหา
ขึ้นมาอย่าง
สิเมียนหรือใดบุแม่ มันฮ้อนนี่นะเบิ่งคนมันเบิ่งคนก็ฮู้เขาคนแบบนี้น้องจะฮ้อน
ขึ้นมาอย่าง
บ่มันเป็นจั่งสิเบิดมื้อแหมมันก็บ่ร้อนดอกแต่มีพัดลมอยู่
ย่ามันย่ามันนั่นย่ามจะคว้างเต็นท์อยู่จังไหนเฮาอยู่ในเต็นท์
อยู่ในเต็นท์เราก็สิเปิดพัดลมให้นอนนอนก็สิมัดไว้บ่มัดไว้กัดบ่มัดไว้กัดนั่งก่อนลงนั่งก่อนถ้าบ่มัดไว้กัดเอาใส่โต๊ะปิกนิกไว้เฮ้ยเขานี่
เป็นหน้าครับกำลังใจ ไม่ได้คุยหลายดอก
อืม
โอ้ยขี้เดียดคนอ้วนเว้ยพะนะ
แม่จะรับอารมณ์ก็หมุนคอยแต่ไปบ่พอบ่ นับเป้าว่า
เอาเอาเลย บ้านบ้านสิบบ้าน เอาเย็นๆเด้อ
งอมึงใส่เกือบพองไปเจ็บ บักโจรกระจอกเอ้ยแต่คุณเดี๋ยวมาคืนเบียร์เป็นเดือนแล้ว
ไม่ทำนะไม่ทำนะ
ก็หลอดเจ้าว่าอยู่ตรงไหนก็ยังไปคนอื่นอยู่ กันทีเป็นหมอ เอาเอาไปห่วง เดี๋ยวหมอไปห่วงลูก ลูกมากๆเลย ลูกจะเห็นน้ำหัวอย่างครับ
ไปนะ ไปนะ ต่อลงแล้วแม่ยายต่อ
รุ่นลังอยู่ประมาณแปดสิบกิโล รุ่นลังอยู่ประมาณแปดสิบกิโล สุดที่ย่างไปได้ เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า <laughs> กับพี่น้องเฮ้ยยำแรงค่ะ เตรียมของพี่น้องศูนย์รวมศิลปิน คลิปนี้ก็ฝากไว้สมีเนาะค่ะ ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ฝากกดไลค์สุด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปให้จอนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้สมีเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ